สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชม วันนี้ลุงโจสมุนไพรและช่องโจฮักนะสารคาม ก็จะได้พาท่านมาทำความรู้จักกับเกี่ยวกับสมุนไพร เรียนรู้สมุนไพรรู้ไว้ใช่ว่านะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็จะมา การใช้นะครับ มาทำให้รู้จักนะครับ การใช้เกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ครอบคลุมไปถึงวิธีการใช้ท่านผู้ชม คือไม่ว่าจะเป็นการประคับประคองในการใช้ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะครับ ให้เรารู้จักกับสมุนไพรชนิดนี้เลยนะครับ ว่าถ้าหากท่านโดนพิษจากพืชและก็สัตว์ แต่ในการนำเสนอวันนี้ก็คือ การนำจาก ที่เป็นสัตว์ที่มันต่อยเราที่มันให้พิษเรานะครับ และเราก็เกิดการอุบัติเหตุขึ้นมาท่านผู้ชม นี่แหละเราก็จะใช้สมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่ารางจืดราชาแห่งการถอนพิษ วันนี้เราก็จะมาถอนพิษเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับสัตว์แล้วกันท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแมงป่อง ไม่ว่าจะเป็นแมงดาทะเล ไม่ว่าจะเป็นปลาปักเป้านะครับ ก็คือวันนี้เราครอบคลุมไปถึงนะครับ แม้แต่ บริเวณทั่วไป อย่างเช่นแมงป่อง อย่างเช่นตะขาบ และก็ทางทะเลสักนิดหนึ่งก็คือนะครับแมงดาทะเล ปลาปักเป้า โอ้นะครับทั้งปลาและก็สัตว์เลื้อยคลานเลยท่านผู้ชม และก็ตัวที่มีพิษนะครับ อย่างเช่นแมงป่องตะขาบเนี่ย เป็นอะไรที่มาวันนี้โจก็จะมา ให้ท่านได้รู้ไปด้วยกันนะครับ และก็ท่านสามารถนะครับรู้ได้ว่านะครับจริงๆแล้วในการบำบัดรักษานะครับ ในการประคับประคองเนี่ย 40% นะครับ ก็คือว่า อย่างน้อยๆเนี่ย 40% ท่านก็ต้องรู้ก่อนว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แก้พิษอะไรได้บ้าง แต่นะครับอีก 50-60 ท่านผู้ชมก็คือว่าเราต้องรู้โดยรอบเลยว่าการนำไปใช้มันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ วันนี้ อยู่ด้านหลังผมนะครับ ลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชมและโจฮักนะสารคาม ส่วนป๋าจุยฮักนะป๋าจุยอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงนะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็คือเฉพาะ พิษจากสัตว์นะท่านผู้ชม แมงดาทะเลปลาปักเป้า และก็ตะขาบและก็แมงป่อง เอาวันนี้เหมากันเลยนะครับ ติดตามไปชมเลยครับ ท่านผู้ชมครับเราก็จะพาเข้าไปดูในสวนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สมุนไพรเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ ในการขับพิษล้างพิษต่างๆ มากมาย แต่วันนี้ในการเสนอของลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชม มุมนี้เลยนะครับ อันนี้มันก็จะขึ้น ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เถานะครับ เป็นไม้เถาเขาเรียกว่าเถารางจืด แต่เนี้ยย่านางแดงนะท่านผู้ชมย่านางแดงนี่ผมจะยังไม่พูดถึงสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับรางจืดก่อนแล้วกันนะครับ ใบรางจืดนะครับ จะเป็นสมุนไพรที่ในการขับพิษ ถอนพิษ แก้พิษ แมงป่องตะขาบ และก็นะครับ และก็ปลาปักเป้า แล้วก็แมงดาทะเลท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดนะที่ท่องไปในท้องทะเลเนี่ยต้องพกนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ไว้เลยนะครับ มันก็จะช่วยท่านได้ต่างๆมากมายท่านผู้ชม เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยรู้กับวิธีการนำไปใช้นะครับ บางคนก็ไม่รู้เลยนะครับ ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันสำหรับห้องเรียนธรรมชาติวันนี้นะครับ ก็คืออยู่ข้างนอกนี่แหละ เอาละนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเลยนะครับ เกี่ยวกับแมงป่องแล้วก็ตะขาบกัดก่อนนะครับ เราจะทำอย่างไรท่านผู้ชม แมงป่องและก็ตะขาบกัดเนี่ยเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากนะครับ ในการที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกัน เอาเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็นไม้เถานะครับ เป็นไม้เถารางจืดนะครับ ขอบอกนะครับ วันนี้เป็นมีความพิเศษมากเกี่ยวกับสัตว์ที่มีพิษ เอาตะขาบก่อนท่านผู้ชม ถ้าเราโดนตะขาบกัดนะครับ เราก็เอาใบสดๆนี่แหละท่านผู้ชม เอามาขยำขยำนะครับ แล้วก็เอาปากเราก็ได้ขยำหรือจะเอามือเราขยำก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาทา มากดตรงบริเวณบาดแผลนะครับ ที่โดนกัดเข้าไป ไม่กี่สิบนาทีหรอกท่านผู้ชมหายนะครับ อันนี้เงียบเลยเอาทีนี้แมงป่องทราบไปแล้วนะครับ เราก็มาทราบเกี่ยวกับตะขาบแมงป่องเนี่ยจะใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าจุดบริเวณที่โดนกัดเนี่ยนะครับ โดนต่อยเนี่ยนะครับ เราก็เอาว่านรางจืดเนี่ยท่านผู้ชมขยำขยำแล้วทาตรงบริเวณที่ตรงบาดแผลนะครับ ตรงที่โดนกัดโดนต่อย อาการนั้นไม่ถึง10 นาทีท่านผู้ชมก็จะหายไปนะครับ โอ้ง่ายๆนะครับอ้าวยกตัวอย่างอีกนะครับ ก็คือ แมงดาทะเลท่านผู้ชม แมงดาทะเลเนี่ยขอบอกนะครับ มันก็จะมีวิธีการกินการใช้ด้วย ถ้าหากหลายๆคนนะครับ โดนแมงดาทะเลเข้าไป ก็สามารถเคี้ยวใบรางจืดกินได้เลย ท่านผู้ชมกินสดๆได้เลยนะครับ แล้วก็ปลาปักเป้าด้วย ส่วนบริเวณที่ตรงบาดแผลเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณบาดแผลเราก็เอาขยำสัก 4-5 ใบนะท่านผู้ชมขยำขยำใส่น้ำสะอาด หรือนะครับ จะเป็นเหล้าก็ได้นะท่านผู้ชม ก็กดตรงบริเวณที่เราโดนแทง โดนต่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โดนปลาปักเป้า ไม่ว่าจะเป็น โดนแมงดาทะเลท่านผู้ชม ก็สามารถ เอากดทาบริเวณบาดแผลที่โดนนะครับ มันก็จะมี บาดแผลนะครับ เราก็จะทาเลยนะครับ กดไว้นะครับ สักพักหนึ่งอาการก็จะคลาย แต่ในส่วนของการกินนะท่านผู้ชม เราก็สามารถเคี้ยวเลย 2-3 ใบนะครับ เคี้ยวไปเลยแล้วก็กลืนน้ำเลย อันนั้นคือเป็นการที่ฉุกละหุกและก็ ปลอดภัยดีที่สุดนะครับ กว่าเราจะมาต้มเนี่ยมันช้านะครับ กินใบอย่างนี้เลยครับ ถ้าเรามีสมุนไพรพวกนี้จะเป็นใบเหี่ยวใบเหี่ยวเนี่ยเหี่ยวๆก็ได้นะครับ ใส่เสื้อติดตัวไป ถ้าเราจะไปทะเลนะครับ ติดตัวไป เราก็จะปลอดภัยจากแมงดาทะเลและก็ปลาปักเป้าต่างๆนะครับ ปลาปักเป้าน้ำจืด พวกนี้ท่านผู้ชมปลาปักเป้าทะเลก็มีนะครับ ก็สามารถใช้สมุนไพรที่ ในการขับพิษ ซึ่งเป็นราชาแห่งการถอนพิษสำหรับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมงป่อง ตะขาบนะครับ ต่อแตนพวกนี้ได้หมดท่านผู้ชม แต่ที่เราพูดกันก็คือเอาอย่างปลาปักเป้านะครับ และก็แมงดาทะเลท่านผู้ชม โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่แหละเราก็มาเรียนรู้นะครับ เป็นเรื่องที่ ต้องมาเรียนรู้กัน นี่แหละครับ ใบ รางจืดเถานะครับ ใบจะสดอย่างนี้แหละท่านผู้ชม หายนะครับ ก็คือบอกได้เลยว่ามันบรรเทาได้จริงๆ แล้วก็หายไปในที่สุดนะครับ และก็ปลอดภัยต่อร่างกายนะครับ เราจะไม่ต้องเสี่ยงอีกต่อไป เมื่อใช้สมุนไพรรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม รางจืดเถาชะงัดนักแลนะครับ เอาละท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันแล้วนะครับว่าสมุนไพรที่ ใช้ในการ กำจัดนะครับพิษต่างๆ และที่วันนี้นะครับลงรายละเอียดก็คือปลาปักเป้าแมงดาทะเล นะครับ และอยู่ทั่วไปก็คือแมงป่องและก็ตะขาบนี่แหละท่านผู้ชม เป็นอะไรที่เรามาทราบกันแล้วนะครับว่าในการอธิบายนะครับ การลงลึกนะครับ และก็เชิงลึกด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาทบทวนสักนิดหนึ่งอย่างปลาปักเป้ากับ แมงดาทะเลเนี่ยเราทำยังไง ตรงบริเวณบาดแผลนะท่านผู้ชมเราเคี้ยวเลยนะครับ อย่างโจจะเคี้ยว ให้ดู มันมีรสจืดนะครับ เคี้ยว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 แล้วก็ผสมน้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็แปะตรงบริเวณบาดแผลเลยท่านผู้ชม ก็จะหายไป ส่วนที่เราเคี้ยวๆเนี่ยเราก็ อีกใบสองใบเนี่ยเราก็มาเคี้ยวกลืนกินเลยนะครับเนี่ยโจก็กินนะครับ กินแล้วเราก็ขับล้างสารพิษได้เลยนะครับ แล้วก็กินน้ำตามกรอกนะครับ แมงดาทะเลปลาปักเป้า ไม่ว่าจะเป็นตะขาบแมงป่อง เราเคี้ยวๆแล้วก็ผสมน้ำหรือผสมเหล้าหรือน้ำมะนาวก็ได้ท่านผู้ชม กดตรงบริเวณบาดแผลเข้าไปนะครับ มันจะจูบเข้าไปเลย มันจะดูดพิษนี่มันจะขับ โหแบบได้ดีมาก แล้วก็ในการกินด้วย เพราะฉะนั้นทาภายนอกแล้วก็บำบัดกินภายใน ด้วยสมุนไพรใบรางจืดในการขับพิษถอนพิษ สัตว์และก็พืชวันนี้สัตว์อย่างเดียว แมงป่อง ตะขาบ ปลาปักเป้า แมงดาทะเล เงียบเลยครับ ไม่ถึง 10 นาทีท่านผู้ชม และก็มีทั้งกินและก็ทาด้วยนะครับ ทาก็คือกดตรงบริเวณบาดแผลนั่นแหละ นะครับ ได้อย่างชะงัดนักเลยใบรางจืดเถานะครับสำหรับวันนี้พิษแก้พิษ ราชาแห่งการถอนพิษกำจัดพิษ พืชและก็สัตว์ที่เป็นพิษกับเรา ชะงัดนักแลเลยครับ สุดยอดครับ